ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราครับน้องยิงออม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยไปติดตามเรื่องโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับจะจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จัดต่อเนื่องมาแล้วก็วันที่ 15 มีนาคมนี้ก็จะไปจัดในพื้นที่อำเภอชัยบุรีครับวันนี้เรามาแกะประเด็นเรื่องนี้กับท่านเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีชั้นชัยพรนุภักดิ์นะครับอยู่ในรายการกับเรานะครับสวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับก่อนอื่นมันที่ผมเกริ่นไว้ว่าโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะอยากให้บอกถึงความเป็นมาสักนิดว่าเป็นมาพันธุ์กับแล้วก็ วัตถุประสงค์คืออะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ ความเป็นมาของโครงการ คลินิกเกษตรในพระราชานุเคราะห์นะครับ ก็สมัยที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
ตอนนั้นฐาน ยังเป็นพระบรมอยู่นะครับ
อืม
ก็ฐานมีพระชนพรรษาครบ50 พรรษา
อืม
กับกระทรวงเกษตรก็เลย ได้ทำโครงการคลินิกเกษตรเนี่ยเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศลนะครับ ฐานก็ได้รับโครงการถวายในพระราชานุเคราะห์ นะครับ
อืม
ซึ่งปีนั้นก็ปี 2545 จัดครั้งแรกที่จังหวัดสระบุรีครับ
2 4 5
ค่ะ
ตำบลดอนพุธนะครับ ก็จัดตั้งแรกปี 45 เป็นต้นมาก็จัดทุกปี
ปี
จัดทั่วประเทศ
ก็คือทุกจังหวัดต้องจัดถูกไหมครับทุกจังหวัดต้องจัดจังหวัดของใครจังหวัดของมาลาก็จัดปนีเหมือนกันหมด
นะครับ ทุก ครับทุกจังหวัด ครับ
ค่ะ
แต่ว่าครั้งแรกจัดขึ้นที่สระบุรี
สระบุรีครับ
ครับ นะครับเพื่อได้กับตัวนี้วัตถุประสงค์ของโครงการจริงๆเลย
ก็ วัตถุประสงค์ก็คือ อยากให้ เป็นการบริการชาวบ้าน ให้ถึงพื้นที่เลย
ค่ะ
โดยยกกระทรวงเกษตรไปทางกระทรวง นะครับในระดับจังหวัดนะ ไปถึงกระทรวงเกษตรในระดับจังหวัดก็
อืม
ยกกันไปทางกระทรวงไปบริการพื้นที่ในพื้นที่เลย
อืม
ซึ่งก็ การคัดเลือกพื้นที่เนี่ยก็จะ พื้นที่ที่ว่าเกษตรกรไปมาลำบากนะ จะเข้ามารับบริการในส่วนกลางในลำบากในจังหวัดนี่นะ
อืม
กระทรวงเกษตรก็เลยยกกันไปในพื้นที่เลยในอำเภอต่างๆนะครับ
เรียกไงว่าไอ้ส่วนราชการที่อยู่ในกระทรวงเกษตรที่อยู่ในจังหวัดเนี่ยรวมเป็นเจ้าภาพหมดเลย
ครับครับ
ก็คือเข้าถึงชาวบ้านได้ไงว่าพนัน
อ๋อ
ครับ
นะคะ
อืม
ทีนี้ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนี่แหละค่ะได้ดำเนินการในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพันธุ์พืชมั้งคะ
ก็จะจัดให้มี กิจกรรมต่างๆนะครับที่เพื่อไป
ครับ
บริการประชาชนนะครับ
อืม
ก็มีอยู่ สักประมาณ20หน่วยที่ลงไว้นะในพื้นที่
อืม
แล้วก็มีบริการทางด้านการเกษตรครบวงจรเลยในด้านเรื่อง
ค่ะ
อืม
วิชาการเรื่องปฏิบัติ การอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
มีไปบริการ สมมติว่าทางด้านพืชก็ไปเรื่อง
อืม
รู้วินิจฉัยศัตรูพืชการให้บริการต่างๆนะครับ
อืม
ด้านสัตว์ก็ไปดูแลสุขภาพสัตว์ไปให้คำปรึกษา
ครับ
ไป บริการกันตอน
อืม
สัตว์นะซึ่งเป็นคลินิกที่ยอดฮิตที่สุดทุกพื้นที่ที่จัดมัน
อืม ค่ะ
เวลาลงโครงการนี้นะครับคือทำมั่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ กับ
อืม
ทำมั่นนะม่าน้องม่าน้องแมวนะ
ทำมัน สุนัข แมวนะแต่ว่าต้องสัตว์เล็กๆนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆไม่ไหว
<laughs> ค่ะอ่ะเดี๋ยวผมย้อนกลับนี่ว่าพอเป็นเจ้าภาพรวมของกระทรวงเกษตรในจังหวัดเนี่ยมีองค์กรไหนมั่งครับเราจะยกตัวอย่างหน่อยครับที่ไปกัน
ก็คือหน่วยงานในกระทรวงเกษตรทั้งหมดนะครับ
ครับครับผม
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์
ครับ
สำนักงาน
เกษตรจังหวัด
เกษตรจังหวัดในหน่วยหลักแล้วเรารับผิดชอบหลัก
อ๋อครับ
ค่ะ
นะครับถึงประสานงานหน่วยอื่น
แล้ว ปศุสัตว์
สหกรณ์ปศุสัตว์นะครับ
อ๋อปศุสัตว์ด้วยนะ
สปก.
สปก
นะครับ พัฒนาที่ดินนะครับสู้ราคาพื
อืม อืม
ชสวนนะครับของ
ครับ
หน่วยงานของกรมวิชาการถึง 3-4 หน่วยงานก็ลงไปหมด
อ่ะประมงด้วยไหมครับ
ประมงด้วยครับลงไปหมด
มาประมงด้วยแสดงว่าคลินิกนี่คือครบหมดเลยทั้ง
ทั้งกระทรวงเลยครับ
ค่ะ
กระทรวงครบหมดเลย
ทางกระทรวงเกษตรเราจะยกไป
แล้วก็ไปบวกจนกลายเป็น20หน่วยงานย้อย
อืม
ก็
มาอีกมาเสริม
ครับ ครับก็
อ่ายะ
อืม
ไม่มีหน่วยงานอื่นเช่นว่า สำนักงาน ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยไปเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรค่าไปจะใช้
ค่ะ
อืม
ช่วยสำนักงานพลังงานจังหวัดนะครับเข้าไปเรื่องเอาพลังงานเข้าไปสาธิตไปช่วยแลไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรในการใช้ปนี้ครับสำนักงานพาณิชย์นะครับก็จะช่วยเอาสินค้าที่ราคาย่อมเยา
อืม อืม
ไปจำหน่ายให้กับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
เนี่ยมีหลายๆหน่วยที่เข้าไปช่วยกัน
อืม
ไล่หน่วยมากเลยเมื่อกี้แค่นับนิ้วกันนะ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ทีนี้มาถึงเป้าหมายในการจัดโครงการในปีนี้ค่ะ 2566 เนี่ยเรามีแผนที่จะออกไปจัดที่อำเภอไหนมั่งคะวะนะ
ครับ อ๋อครับ ปีละ4 ครั้งนะครับเป้าหมายนะครับซึ่งก็เหมือนกับไตรมาสละ1
ปีละ4 ครั้ง
ครับ
ครั้ง
อืม
ไตรมาสแรกเราก็จัดที่อำเภอบ้านตาคุ้นไปแล้วแรกวันที่15 ธันวานะครับ
ค่ะ
ที่ตำบลป่าแซงอบต.ป่าแซง ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ที่ไปที่อำเภอชัยบุรีนะครับ
ค่ะ
อืม
15 มีนานะครับถึงพื้นที่เขาจะเป็นคนกำหนดนะครับ การเรา จัด ในซี่พื้นที่นี้ไม่ถึงว่าไตรมาสละครั้งเนี่ย เราก็จะแบ่ง ให้อำเภอไปว่าเมื่อปีนี้จัดไปแล้วปีหน้าก็ให้อำเภออื่นๆมั่งวน
อืม
อืม
กันนะครับ
ค่ะ
ถึงเลือกอีกช่องไตรมาสต่อไปก็มีที่อำเภอเมืองและอำเภอดอนสักนะครับ
อืมครับแต่ว่าวันที่15มีนาคมนี้ต่อเช้าต่อเรือแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะไปจัดที่ชัยบุรีพื้นที่ที่จัดนี่ที่ไหนครับ
ชัยบุรี ครับไปจัดที่พื้นที่ที่ รัฐบาลเขาจัดสรรพื้นที่ที่ดินให้ พี่น้องเกษตรกรนะเขาเรียกพื้นที่คทช.
อืม กทช
ถึงเป็นสีใกล้
ไกลมากนี่
เขตจะติดต่อกับโดนะกับกระบี่แล้วนะ
กระบี่
อืม
เขตติดต่อกระบี่ จากจังหวัดไปก็สักร้อยโลร้อยนิดๆนะ
อืม
ร้อยนิดๆนะครับก็ไปเนี่ยไปให้บริการพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็หลายๆหน่วยนะท่านได้เห็นท่านในภาพนะครับ
ครับ
ไปให้ บริการอย่างเต็มที่เมื่อเราแล้วก็มีเสริมก็คือเนี่ยเอามีสินค้าของพี่น้องจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมั่งจุ่มไรเนี่ยไปขาย
อืม
ไปจำหน่ายเหมือนกันก็สินค้าราคาถูกจากพาณิชย์เหมือนที่ว่านะครับแล้วก็ให้ไป
ค่ะ
หน่วยงานเอกชนบางหน่วยนะแต่เขายินดีเขาก็เชิญไปไม่ว่าเรื่องด้านพลังงานเขาก็ไปนะครับเรื่องกยทเรื่องยางมันนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้อาจจะที่สบกนะครับต้องเข้าไป
อืม ครับ ต้องให้เจ้าของบ้านไปด้วย
ดูแล ใช่ครับ
เราบอกต้องไปด้วยนะครับ
สบกก็จะมีประเด็นไอ้ เรื่องไม่ว่าเรื่องโอน ได้ไหมเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
กับเรื่องแบ่งแยกเรื่องอะไรกันแล้วได้นะเรื่องไล่ๆเรื่องเขาปรึกษาสบกได้ไปตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
คาดว่าพี่น้องประชาชนจะมากันมากเลย
คือเราจริงๆเรามีเป้าหมายมา100 ไร่นะแต่ว่าที่จัดมาทุกทีมันจะ
อืม
200 300 400 เกินเป้าตลอดครับ
เกินเป้าพี่ อืม
ค่ะ
ประมาณทีนี้ประมาณนัก400เหมือนกันนะ
โอ้ 400
ครับ
300
นอกจากเรื่องปศุสัตว์เลยเนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องสนใจเรื่องอะไรมั่งกับวะนะ
อืม
ก็เรื่องที่ดินนะครับเรื่องโรคพืชสมัยนี้นะไม่ว่าโรคยางพารานะครับ
อืม ปลูกพืชปลูกพืช อืม
โรคทุเรียนนะโรคพืชแล้วก็ไปตรวจวินิจฉัยดินนะครับ
อืม อ่าอันนี้
วิเคราะห์ดิน
พัฒนาที่ดินไปด้วย
ครับ ครับ ก็สาธารณสุขนี่ไปตรวจเลือดได้นะ
อ๋อแต่สาธารณสุขนี่ไม่ได้เกี่ยวกับกระทรวงเกษตรนะครับ
ตรวจเลือดก็ แต่ทุกครั้งเขาจะไปตรวจ สารพิษในเลือด
อืม
สารพิษตกค้างนี่เนี่ยนะเขาจะไปทุกครั้งเลย
ครับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในโซนชัยบุรีวันที่15นี่ถ้าอยาก
ครับ
ค่ะ
จะไปต้องเตรียมตัวผันพืชบ้างครับ
ต้องถ่ายเอกสารอะไรบ้างไหมคะ
ทำไมยุ อ่า
อ๋อถ้า ไปฐานไปก็ ถ้าจะไปรับบริการด้านสัตว์เขาให้เตรียมตัวเรื่องสัตว์แต่ตอนนี้
น่าจะเต็มเลย
รับ รอยตัวนะ
<laughs> กะ
ค่ะ
น่าจะเต็ม
อ่า
นะครับ ก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานคือบัตรประชาชนเนาะว่าไปเราไปบัตรไปถึงก็ไปลงทะเบียน
อืม ครับ
นะครับไปลงทะเบียนหน้างานว่าเรามารับบริการในมั่ง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไปถึงลงทะเบียนเขาจะบอกเลยว่าฐานมารับบริการด้านในด้านในนะครับแล้วฐานก็จะมีบัตรให้ไปถึง
อืม อืม
เป็นดาษนะกระดาษให้ไปว่าฐานจะเดินไปที่บูธในมั่งในมั่งนะครับ
ครับ บางบูธก็มีของแจกใช่ไหมครับนั่นแหละ
ครับมี
ค่ะ
นั่นแหละของแจกของบริการ
ส่วนใหญ่ ก็มีข้องแต่ว่าเป็นที่ระลึกให้ผู้ร่วมงานเนี่ยนะมีอยู่ครับ
ค่ะ อ่า ถึงวันที่15นี่ช่วงเวลาคือกี่โมงถึงกี่โมงคะวะนะ
ก็เริ่มจากสัก9 โมงนะครับเพราะว่าเดินทางไกลนิดนึง
อืม ค่ะ
อืม
หน่วยงานที่อยู่ในจังหวัดก็ออกจาก6:30 7 โมงว่าจะไปถึงตั้งง่ายบริการก็เริ่มรับลงทะเบียนตามจาก9
โอ้
โมง
ค่ะ
จนถึงตอนเย็นเลยจน จนว่าฐานหมด
จนว่าแมทนู้นแหละอืม
อืม
ได้ บริการหมดเป็นคนสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
ถึงจะเราจะเลิกคลินิกนะครับ
อืม นะครับอ่ะก็ช่วงนี้หน้าร้อนกับท่านครับย่ายท่านควักเรื่องของการดูแลด้านการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรทั้งนิดหนึ่งครับน้องเนยจากโครงการนี้แล้ว
ค่ะ
ครับมาถึง โครงการ การดูแล พืชผลทางการเกษตรหน้าร้อนนี้นะครับก็
ครับ
อันดับแรกก็เรื่องไฟนะเพื่อไฟไหม้มั้ง
อืม
ค่ะ
แต่ข้องภาคใต้เราข้องสุราษฎร์เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไฟไหม้นะครับ
ครับ
ถ้ามีก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งไฟไหม้ถ้าไหม้ส่วนเองไม่เรือถ้าไฟไหม้ส่วน
<laughs> ยังไม่โดนเบื่อ
เผื่อนจะมีปัญหานะครับ
ครับ
นอกนั้นก็ถ้า ต้นไม้ก็ ถ้ามีน้ำรดก็ดูแลเรื่องให้น้ำกินนะ
อืม
ถ้าได้ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอพืชก็จะไม่เสียหายนะครับ
เรื่องรุกพืชที่จะมาหน้าแรงครับ
นะ โรคพืชจากหน้าแรงสิ่งจะไม่ค่อยมีปัญหาจะมีเรื่องมะเร็งที่มีปัญหานะ
ค่ะ
อืม
เรื่องศัตรูพืชไม่ว่า เพลี้ยไฟไรแดงอะไรเนี่ยนะมัน
อืม
จะมาตอนอากาศอบอ้าวพออากาศอบอ้าวโมนั้นก็มาสิ
อืม อืม
ศัตรูพืชทั้งหลายการระมัดระวังเรื่องเฝ้าระวังนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้ามันไปสำรวจนะส่วนนี้ก็ช่วงนี้อาจจะ
ครับ
ทุเรียนอะไรนี่นะ
ครับนะ
ค่ะ
พืชยอดฮิต
ครับ
เรียนนึงครับพืชผักนี่นะครับแต่ลองมันสำรวจถ้ามีก็เข้าไปกำจัดโดยการ
อืม
แนะนำให้ใช้สารประเภทชีวพันธุ์นะครับ
ชีวพันธุ์
ค่ะ
ที่ไม่
นะครับ
เป็นอันตรายต
อืม่
อผู้ผลิตต่อเกษตรกรตัวเกษตรกรเองนะต่อผู้บริโภคนะครับ
อืม อืม
ถ้าเอาไม่ไหวจริงๆขอให้ต่อไปถึงกับสารเคมีนะ
สารเคมี
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับผลผลิตปีนี้คาดว่าเป็นปื้มมั้งครับ
ผลผลิตยังใหม่พ้นปีนี้คาดว่าผลผลิต จะติดมากขึ้นนะครับจากการขาดคะเน
อืม ครับ
ของทีมงานระดับจังหวัดนะครับซึ่งไล่ๆหน่วยมาจากตัวอำเภอเนี่ยคาดว่าผลผลิต เราจะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
จากปีที่แล้วนะครับ
อืม
แต่
ผม
ราคางานจะดีขึ้นเหมือนกันครับ
อืม
ราคาดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อ่ะ
นะ ก็ถือว่าวันนี้ได้รายละเอียดไปครบถ้วนกันเลยทีเดียวค่ะพันพือพรือ15 มีนาคมนี้นะคะก็ไปเจอกันได้ออกด้วยที่ชัยบุรี
ชัยบุรีครับ
นะครับ 15 นี้นะครับไปที่ชัยบุรีนะโครงการ
อ่า ค่ะ
จัดสรรที่ดินทำกินให้พี่น้องนะครับในพื้นที่ที่ชัยบุรีนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านชัยพรหนุผักนะครับให้เกียรติกับรายการและให้ข้อมูลดีๆไล่ข้อมูลที่เราเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรครับขอบคุณมากครับวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ